เอาสีขาวออกไปมันมันมันมีสีขาวแต่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
อืม
พ่นเอา ถ้ามันไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อืม
เบาไป
นี่นะ นี่นะไอ้โตนี่อ่ะมี ไอ้โตนี่มีนี่เนี่ยตัวนี้มี
ไอ้ไอ้ที่หนูไปหาเห็นอ่ะ หนูเห็นแต่ไอ้ตัวหมุนมันนี่
อ๋อไปหาเลย มีอาเห็นน่ะอาไปค้นหาหาน่ะมันอยู่ในถุงนะผมเก็บเข้าถุง
กะกับว่าแน่มันอาจจะเอาไปติดแล้วไอ้ตัวที่น่าเห็นน่ะ
บอแมน
เมื่อวานนี่มันเพิ่งมาบอกหนูว่าติดได้เบิดแล้วเหลืออยู่อันเดียวว่าเห็นนะ
มันมันนี่อยู่ในถุงกับไอ้พวกยางกันชนนะยางกันชนที่เป็นเหลี่ยมที่มันเป็นแพ็คเป็นแพ็คน่ะ
ต้องซื้อติดไว้ก่อน
ก็เลยบอกว่าก็เลยบอกมันไปลือหา
ใช่กันพลาด
มันไปลือหา มันก็เห็นอันหมุนหมุนมันก็เห็นอันหมุนหมุนคือห่นูว่าเมื่อวานเนี่ย
บ นี่แหละไอ้สี่เหลี่ยมนี่นี่เนี่ยเป็นหูหูเนี่ย
แม่มันต้องหลงเหลืออยู่หันน่ะสนะ
ข่อยเห็นอยู่ข่อยเป็นผู้จับใส่ถุง พอมันสะอันบ่ล่ะมันสะออกดอกผมจับใส่ถุงแล้ว
ที่ง่ายง่ายของมานี่นะ
แมนมันอยู่ในรังนี่แหละ
แสดงว่าอยู่ในหันน่ะสนะ
อยู่ในรังเนี่ยเพราะมือมือนั่นน่ะข่อยแก้มุ้งมันเก็ดอยู่อะ
อืม
บ่ทันมีผู้ใดไปเอาดอกมันอยู่ในหันล่ะ
มีแน่นะ
เนี่ย เนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้ว
มี มีสิทำไมจะไม่มี
อืม
เห็นอยู่ตัวหนึ่งผมเลยว่าเอามันบ่เอาไปใส่วะ
อืมกล้าขี่นะดีละ
ไม่มีเครื่องด้วยนะ เห็นไหม ไหลฉิวเลย
เนาะ กล้าขี่อ่ะน้ำไหลอ่ะ
อืม โอ้โฮ อากาศดี
หักคะแนนออกว่า
ฮะ
อ่ะกรุงเทพ
อืม
เออนั่นแหละ หาแต่แรงมันก็ แก่ไป
แดงไปแก้จักมือต้องหาค่าแรงแดงออกพร้อม ให้มันช่างหนูให้มันไปทำไอ้นั่นไง ให้มันไปรับ ต่อว่ามันทำงานไม่เสร็จ จะเอาแต่ตังค์เอาแต่ตังค์งานไม่ไปแก้บอกให้ไปแก้ให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยเอา
อืม ไม่สนใจใช่ไหม?
มันไม่ไปมันไม่ไปมันบอก ไม่มีตังค์เติมน้ำมันไปไม่เป็นไร
ถึงดอนเมือง
<chuckles>
เอาคนงานไปเก็บนะหักค่าแรงนะ
หักค่าแรงไว้ก่อน หักได้
ก็หักรายวันนั่นแหละก็ไม่ได้เอาเปรียบมันหรอกก็หักรายวันแหละแล้ววันจ้างลูกน้องวันเท่าไหร่ก็หักแค่นั้น
ใช่ๆ ครับ อืม
บอกให้มันไปเก็บมันไม่เก็บที่จริงมันเป็นข้ออ้างมันไงมันติดงาน
อืม
อื
อื่นมันไม่ไปไง
อืม
ก็รู้รู้อยู่ว่ามันไปรับงานอื่น บอกให้ไปมันบอกไม่มีค่าน้ำมันมันว่าอย่างนี้
ครับ
ไอ้ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน ข้ออ้างมันอะ
อาทักทาย เอฟ ซี หน่อยนี่เห็นไหมเนี่ยตอนนี้สิบแปดคนละในใน YouTube ตอนนี้เราอยู่ที่หลวงพระบางนะเป็นริมแม่น้ำอะไรนะ
ดีครับ
ไลฟ์สดเหรอ
แม่น้ำโขง
อ่าแม่น้ำโขงสิบแปดสิบแปดคนสวัสดีครับ
ริมแม่น้ำ
เนี่ย
อย่าลืม
เนี่ยบอก
อันนี้ YouTube
ไม่ บอกเขาว่า
อ่ะ
<chuckles> บอกบอกเขาว่า
ฝากติดตามด้วยนะ
เขา
อยู่อยู่ไซต์งานแต่มาไลฟ์สดอยู่
บอ อันนี้ไงใน YouTube จะไม่มีคนที่ทำงานด้วยกันเขาจะไม่รู้หรือมีหรืออาให้ใครดูหรือเปล่าในกลุ่ม
อ๋อ <laughs>
ที่บริษัทอ่ะ
มันมันมีไอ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 
อ๋อ
ผู้หญิงอ่ะคนหนึ่งที่นั่งอยู่ขนส่งอ่ะ
ติดตาม
ไอแนนเหรอ
ติดตามอยู่ ไอแนนอ่ะ
<laughs>
ไอแนนติดตามอยู่
ไหนบอกว่าอยู่ไซต์งานมานั่งไลฟ์สดอยู่ หลังพระบางกินข้าวเดี๋ยว
มันไม่ติดตามหรอกมันบอกว่าไม่ติดตามหรอก
น้อยดู ถ้าไม่ติดตามก็ไม่ขึ้น
<chuckles>
วิวแม่น้ำโขงเหรอตอนนี้น้ำกำลังแดง
แต่มันไหลแรงมากเลยนะ
สิบเจ็ดท่านสวัสดีครับต้องงี้เป็นช่วงรอรออาหารอันนี้นี่สไตล์ตำหลวงพระบางใช่ไหมอันนี้คือตำหลวงพระบาง
ทำลงพระบาง
วาง
ตำหลวงพระบาง
เนี่ยอันเนี้ย
คือ
อันนี้อันนี้คือแก้ววาย
อันนี้เป็นจอก
อันนี้แก้ววายแก้ววาย
จอก
ไม่ใช่มันเป็นถ้วยไอติม
ตัวไอติม
แต่เราเอามา
<laughs>
แปลงใส่ใส่เครื่องดื่ม
นั่น
เอามาทำคอนเทนต์
ใส่เครื่องดื่ม
กับข้าวก็อย่างเมื่อคืนก็เบาๆล้านหกกลางวันนี้ก็ดูกันว่า
วันนี้
จะกี่ล้านนั่นเนี่ยกิน
เมื่อคืนนี้ร้านร้าน
กินมื้อเป็นล้านกินมื้อเป็นล้าน
ร้านบ้านๆแต่วันนี้ร้านของแท้
เออ เมื่อคืนร้านบ้านๆอย่างล้านหกคือแค่แค่ผ่านเข้าพูดง่ายๆแค่สั่งข้าวกินก็หมื่นกว่าบาทแล้วน้ำขวดหกเจ็ดพันสวัสดีครับสร้างสวัสดีจ้าคืออย่างนี้พี่ถ้าในต่อต่ออ่ะผมดูมาแล้วว่าของในต่อต่อใช่ไหมใน TikTok น่ะมันไม่สามารถไลฟ์สดได้เพราะมันเป็น วี พี เอ็น มันเหมือนอยู่ฝั่งลาวอ่ะคือเหมือนกับว่ามันเป็นข้าม time zone มันไม่ได้ปิดกั้นคือเหมือนกับว่า
เขาปิดกั้นนะ ไม่ไม่ไม่ไอไอเรียวอ่ะเรียวก็คือปิดเลย
อ่าประมาณนั้น ใช่คล้ายๆ
ต้องกลับ
เป็นเน็ต
ว่า
ไปไทยต้องกลับ
มันเป็นเน็ตมันต้องเป็นเปลี่ยนเป็นเน็ตของประเทศไทย
เป็นเป็นเน็ต
ใช่ต้องกลับไปนู่นแล้ว
ใช่
ใช่
สักประมาณสักสองสามวันมันถึงจะเปิดมันถึงจะเปิดให้ใช้ใหม่
ต้องเป็นเน็ตของไทยเรา ใช่
ให้โพสต์เรียวใหม่
นั่น
มันปิดไปเลยอ่ะมันมันปิดไม่ให้เราใช้เลยกลับไปนู่นสองสามวันเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อืม
เดี๋ยวมันก็ค่อยขึ้นเรียวให้เราโพสต์ใหม่มาอยู่นี่มันไม่ให้มันไม่ให้โพสต์เรียวเลยอืม
นี่อันนี้เป็นเหมือนเรือเที่ยวใช่ไหมหลวง
ไม่มาจากเรือ
หลวงพระบางจ้าอันนี้เรือโดยสารเหรอนี่ถ้าเป็นเรือตี้เรือก็จะเป็นแบบนู้นเรือปาร์ตี้เลยเรือ
อาปาร์ตี้สู้สู้เขื่อนในตรงกาญจนบุรีไม่ได้ไปมาแล้วมัน
เขื่อน เขื่อนที่กาญ ยังไม่เคยไปที่ ไอ้นี่สิ แพอะไรนะ ที่มันดูนกชมเหยี่ยวอะ แถวจันทบุรีอะ แถวตราด แถวจันทน์น่ะ
เนี่ย
ที่มันเป็นแบบ มันจะเป็นร่องตามแม่น้ำไอ้เนี่ย
อันนี้หนู
ที่ฝั่งสองฟากข้างจะเป็นป่าโกงกาง
พวกหนูไปนะเขื่อนเลย
แล้วก็จะมี ผมไปมาแล้วไอ้นั้นน่ะ ดูเหยี่ยวดูอะไรอะ
ไป
แพติ๊
ไปไปจอดนอนหน้าเขื่อนเลย
เขื่อน
อ๋อ
ที่ที่การเนี่ยคือเขื่อนแล้วก็
แล้วเขาก็พาลากลากแล้วก็
แพเป็นหลังไงเป็นบ้าน
แม่น้ำ
เป็นหลังเป็นหลังอ่ะ
เป็นหลัง
เป็นบ้านเป็นหลังเหมือนกันพี่ นั่นน่ะคล้าย
แล้วแล้วพอเช้ามาเขาก็พาลากเล่นน้ำอ่ะ
ๆเนี่ยอย่างเนี้ย ใช่
อยู่หน้าเขื่อนอ่ะ
สนุกนะมันต้อง
เขาเขื่อนอะไรนะการศรีนครินทร์ป่ะ
เปิดเพลงเสียงดัง
ประมาณนั้น
เล่นไพ่
คือเต็มที่ วันนั้นเหมือนกับว่าแพอยู่ติดกันแต่คนละเจ้า แซวกันไปแซวกันมา เอาแพมาประกบกันต่อ <chuckles> เล่นทั้งคืน <chuckles>
พวกหนูไปแค่สองแก๊งสองแก๊งก็สามสิบกว่าคนแล้วอ่ะ
อืม ใช่
เช่าแพไอ้บ้านสองหลัง เท่ากับน่าจะเท่ากับแพลากรถนี่แหละ
อืม ตอนตอนนี้ที่ไทย
สองหลังไปจอดนอนเล่นกันเลย
อ๋อ
เล่นกันให้มันเลย
ที่ไทยฝนตกใช่ไหมครับพี่ อ๋อ อันนี้เราอยู่ที่หลวงพระบางนะ สปป.ลาว
ปลากับยำซัง
สปป.ลาว นี่คือแซลมอน
บอกว่าสั่งไม่เยอะไม่รู้มามันจะ
แล้วอันนี้อะไรก้อยเหรอ ก้อย ก้อยปลามัน
อันนี้ปลาพี่ต้นบอกว่าจะไม่เอาแล้วนะอยากกิน
เอาเหรอ
นี่ก้อยปลาเนี่ยอร่อย
เอาเหรอ
อยากกิน
นี่
ไม่ทีแรกผมเห็นสั่งเมี่ยงแล้วไง ผมก็เลยว่าไม่เอาก้อยปลาผมกลัวกินไม่หมด
คนละอย่างกันคนละอย่าง
กลัวกินไม่หมดเรื่องนึง
มันปลาแล้วอะไรอีกอะต้มยำอีก
นี่แหละก็นั่งกิน
อืม
ต้มยำ
อืม
ยังเหลือเออครบแล้วถ้าเหลืออีกสองอย่าง
ยัง อีกสองอย่าง
อีกสองอย่างตัดข้าวเลย
นี่สไตล์หลวงพระบาง เป็นอย่างนี้เลย ใช่ใช่
ข้าวใช่ไหม
จานข้าวอันนี้จานข้าว
นึกว่ารองแก้วมา <chuckles> ผมไม่ได้คิดไปเอง
จานข้าว
โอเค
เดี๋ยวถามเขาก่อน
จานข้าวเชื่อเถอะว่าจานข้าวอันนี้กล้วยไว้ใส่ต้มยำแต่เรา
<chuckles>
ก็ไม่รู้ไง
มาใส่เบียร์
ไม่ใช่ละไอ
อืม
อือ
<chuckles>
เชื่อเหอะขนาดอันอื่นก็ยังเป็นไม้หมดเลยนี่ก็คือจานข้าว
งั้นแสดงว่า
กลับพรุ่งนี้
ต้นมะพร้าวมั้งเนี่ย
ต้นมะพร้าวหรือต้นตาล
มะพร้าว
แต่ก็ค่อยๆทำนะ อืม โอเคดีดี
เดี๋ยวมารวมกันก่อน
Yeah
เอาชิมนี้กัน
<coughs>
อยากรู้ว่าเหมือนในที่
รีวิว รีวิว
อันนั้นเราหรือเปล่า
อืม
พรุ่งนี้เครื่องออก สิบสี่จุดสามศูนย์ถึงดอนเมืองสิบหก
เป็นไง
ติดหวานอยู่
แซลมอน จะเหมือนบนแคนทีนไหม ไม่มั่นใจ
แคนทีนจัดกว่า
ใช่
ไม่จะออกไปทางติดหวาน
ติดหวาน คือปกติตรงนี้แม่น้ำมันก็แดงอยู่แล้วใช่ไหม มัน อืม ได้ครับ ได้เลยพี่ ได้เลย ได้เลย คือข้างบนมันเป็นอะไรนะ เป็นเหมือนบ้านเก่าทรงไทย อ่ะเราพาไปดู โอเค ติด ติดคอนเทนต์ <chuckles> นี่เห็นไหมครับ เบยลาว เบียร์ แล้วก็ยาสูบลาว นี่ทะเบียนรถสไตล์รถก็จะเป็นแบบหลวงพระบาง